พินีครับ
แม่เวลานี้ต้องยอมนะครับว่าโปรโมเตอร์คุณธีรพงษ์โลเฮียชุนของเราเนี่ย ไม่รู้แกจัดมวยยังไง จัดได้คู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้ตลอดเนี่ย
โดยโปรโมเตอร์ดีเด่น4 ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่บอกว่าจัดยังไงให้แฟนมวยต้องมาถกมาเถียงกัน 17 นี้เห็นไหมลมหวนกับพลังชัยนี่เคยชกกันมาแล้วต้องมาเถียงกันเอาใหม่เอาใหม่คุณชุนเลยเอามาให้ลงเป็นคู่เอกวันนี้ 17 เลยเป็นต่อกับขาวสนิทเหมือนกันวันนั้นชกคู่ขี้สูสี กรรมการชูมือให้เป็นต่อขาวสนิทไม่ยอม
ครับ
คาใจพี่หมิงเอาใหม่ให้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง 17 นี้ครับ
ไปบนเวทีคุณป๋อง
เอาละครับมาดูครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่ามวยเตี้ยกับมวยสูงนะครับแต่มวยนี่ว่ากันที่ของเวทน้ำหนักครับมวยคู่นี้พิกัดเท่า123ปอนด์ครับ
แดงกุมารทองนะครับน้ำเงินรายนี้ก็ขุนหาญเล็กสามพยางเหมือนกัน นี่
รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับแตกนับน็อกจากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับมอบช็อตละ 10,000 บาทรวมเป็น 30,000 บาทครับและนอกจากนั้นนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับจระเข้ฟาดหางทำยากหน่อยเขาช่องรถแท้กาแฟไทยมอบทันที 100,000 บาท
มาดูนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้ 21 สาขานะครับในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเลยทีเดียวของเคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรนะครับสมภพรุ่งโรจน์
ยิ่งจัดยิ่งแรงครับชั่วโมงนี้ของลุมพินีเกริกไกรททบ5ถ่ายทอดสดตั้งแต่มาประเดิมในช่วงถ่ายทอดสดช่วงกลางวัน 16:30 น.นี่พี่น้องแฟนมวยเริ่มให้ความศรัทธาเริ่มชื่นชอบกัน
เยอะเยอะ เยอะ
แล้วก็ไปหลายประเทศครับที่ชมพร้อมๆกันณเวลานี้ครับ แต่คู่นี้ถือว่าเป็นคู่มวยมีระดับครับ
เอาละครับ มวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องสมองมวยดีอยู่ที่กุมารทองครับ เป็นฝาแฝดกับกุมารเงินจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนทางด้านของขุนหาญเล็กเกียรติเจริญชัยครับก็เรียกว่ารูปร่างสูงยาวครับถ้าเกิดไม่ตีเข่านี่เสียของแย่เลยครับ
เป็นมวยมีอนาคตแล้วครับของโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์ชกอยู่ที่ละงูสตูลนะครับ
แล้วก็เนื้อตัวของน้ำเงินนี่สะอาดกว่านะ
ดูยังไงว่าสะอาดพี่หมิง
สะอาดกว่าเลยฝ่ายแดงนี่เต็มแผ่นหลังทางหน้าด้วยเลยทีเดียว
<laughs> อ๋อดูตรงนั้นเนาะ
ดูตรงนั้นแหละ
แล้วหน้าตาดีด้วยนะครับขุนหาญเล็กนี่ถือว่าถ้าเกิดจัดอันดับนักมวยที่หน้าตาดีที่สุดในเมืองไทยนี่1 ใน 5เขามีชื่อแน่นอน
ครับพี่หมิงศรีสะเกษเมืองประเทศเมืองสี่เผ่านะของเขาขลังนะบอกไว้ก่อนพี่หมิง
ครับ ขลังสิ ขลังสิใคร
อย่าไปลองของนะมวยจากศรีสะเกษนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ดูแผ่นหลังนี่เต็มไปหมดด้านหน้าก็มี
ครับ ศรีสะเกษนี่มีเก่งๆเยอะครับจากเมื่อกี้นี่เห็นเลยทางด้านสถานฟ้าอีวีนิแอร์ครับ มี ซุปเปอร์เจ๋งปอพีนภัทรนี่ศรีสะเกษทั้งนั้นครับ คนนี้กุมารเงินใช่ไหมคุณป๋องกุมารทอง
กุมารทองนี่จากศรีรัตนะนะครับอุ้ยแข้งขวาครับขุนหาญเล็กอยากลองของแหละครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าสักเยอะนี่ฟันไม่เข้าเดี๋ยวจะฟันให้ดูครับ
ลมหวนที่จะชกกับพลังชัยนี่ก็ขุนหาญศรีสะเกษครับ แล้วมาโตอยู่ที่บ้านฉางระยอง
มาดูนะครับน้ำเงินขุนหาญทองนะครับจิตเมืองนนท์น้ำเงินขุนหาญเล็กเกียรติเจริญชัย มาชมยก2เจน้อง13เหรียญนะครับยังไม่ขยับเลยทีเดียวคุณสมชายนิติวรรณคุณก็ลุ้นอยู่หน้าจอนะครับที่13เหรียญพระราม9ตลอด
โอ้โหอาหารอร่อยบรรยากาศดีครับมีดนตรีไพเราะด้วยไป6ท่านนี้ฟรีห้องคาราโอเกะ 1ห้องด้วยนะ
โอ้โห นี่ แสงมณีนี่ซ้อมอยู่ที่นั่นตลอดนี่
ไปกระทบไหล่แสงมณีได้เลยนะครับเนี่ยมีเรียกว่าเปิดสอนให้กับ
ได้เลย
บรรดาหนุ่มๆสาวๆนะครับที่อยากรักออกกำลังกายด้วยการเล่นมวยไทยนะครับไปกันได้เลย
ครับคู่นี้123 ปอนด์ครับกุมารทองแดงครับน้ำเงินขุนหาญเล็กยืนมวยคนละภาคกันเลยครับซ้ายกับขวา มวยซ้ายนี่คือกางเกงสีแดงครับมวยจากศรีสะเกษศรีรัตนกุมารทอง ค่ายใหญ่ค่ายดังครับเมื่อกี้ดาวรุ่งชนะไปแล้วครับ ทีมงานเอื้อมนนท์แนะนำทีมกองเชียร์มาสอนมาเชียร์ที่มุม ส่วนขุนหาญเล็กก็ทีมงานนายกมงคลเครือแก้วนอกเกาะใหญ่นำทีมมาเชียร์
นี่ อย่าสะดุ้งนะอย่าสะดุ้งนะ โดนขานะ
อิจฉาในความสูงหรือเปล่าพี่สมิงขาวครับพยายามจะโหลดให้เตี้ยเท่ากันครับกุมารทอง
ใช่ใช่
กุมารทองนี้มีหมัดต่อยซ้ายขวาที่หนักหน่วงและทรงพลังสลับด้วยเจาะยาง ต้องไปทรงนี้นะครับมวยประเภทบอนไซ
นี่นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์นี่พร้อมที่จะมอบจะแจกเลยทีเดียว
โอ
ช็อตละ 10,000 บาทนะครับทำได้แตกนับน็อก
้ ผมว่า ในห้างวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นี่ฝากตังพี่สมิงขาวมาเยอะไปหรือเปล่าสัปดาห์ละแสนเนี่ย
ครับ
เวลานี้เราแบ่งกันเยอะเลยนะ
<laughs>
เป็นเรื่องที่ดีมากๆพี่หมิงผู้ใหญ่ใจดีมาสร้างสีสันให้กับลุมพินีเกริกไกรททบ5ถ่ายทอดสดของเรา
ใช่
นักมวยอยากได้ตังค์ใช้ต้องใช้สิทธิ์เลย
โอ้ โอ้โอ้อ้าว
เอาแล้วครับยางทำท่าจะแฟบแล้วของขุนหาญเล็ก
ไม่
โดน
ชนไม่ได้แล้วนะ
ไม่ชนไม่ได้ครับอยู่ห่างนี่เข้าล่องแข้งครับทางด้านของขุนหาญเล็กครับแต่ว่าเจ้าตัวยังใจเย็นครับ
ทำท่าจะเดี้ยงดูนะเนี่ย
โอ้ยางด้านขวาครับจะเตะขวานี่ฮะเตะบริเวณนวดไปเรื่อยๆครับหน้าแข้งขึ้นไปต้นขา
โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ
โอ้โดนแล้วสะดุ้งครับขุนหาญเล็ก
เวลานี้ไม่ตัดสินใจอะไรอย่างหนึ่งไม่ได้แล้ว
โอ้โหเผลอแกมีบนด้วยครับเผลอมีต่อยซ้ายครับ
มายืนคุยจดจ้องอย่างนี้ไม่ได้เลยอ่ะต้องบี้ต้องอัดแล้ว
โอ้ยังครับยังใจเย็นอยู่ครับขุนหาญเลยครับคิดอะไรในใจหรือเปล่าไม่รู้ครับเอาโดนอีกแล้วครับเนี่ยครับโดนทีไรก็สะดุ้งนะครับแต่ว่ายังไม่เดินครับ
โอ้
เก็บอาการให้อยู่หน่อยขุนหาญเล็กเก็บอาการให้อ้ยู่
โอ โอ้โอ้
อย่าออกอาการให้คู่ต่อสู้เห็นเจาะยางโอ้ดูครับ
อ้าว อ้าวอ้าว
จะไหวไหมเนี่ย
ทำท่าจะแย่แล้วนะครับยางแตกแล้วยางแตกขึ้นไม่ขึ้น
มองหน้าพี่เลี้ยงแล้วครับขุนหาญเล็ก
อ้าว เอ๊ะทำไมอ้าวโอ้ยโดน
เกมอย่างเงี้ยได้ใจแล้ว เช็คบินแล้วครับ
ต้องขวามาตีแล้วครับทางด้านของขุนหาญเล็กครับต้องขวามาตีครับแต่ตอนนี้อยู่ในเกมของกุมารทองครับ
กุมารทอง เอาดิ ขุนหาญเล็ก เริ่มสู้ตายแล้วครับ มองหน้าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกให้เดินอย่าถอยถอยแล้วเขาได้ใจ
ต้องตัดใจแล้วอ้าวโอ้โหโดนงอมหมดยกนะครับหมดยกระฆังช่วยไว้ก่อนด้วย
สเตเดียมนะครับโดยป๋าลอฮาเล่ศึกสอยิ่งเจริญการช่างบวกเกียรติเพชรนะครับคนไทยชมฟรีครับ ค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งก็ไปดูคู่เอกกุมารดอยสปัญโยกิจเจอกับสิริชัยตชด344นะครับเป็นคู่เอกของรายการคนไทยชมฟรีครับทุกวันเสาร์ครับเริ่ม 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
โอ้โหดูภาพช้าครับเกม เรียกว่าตามปิดบัญชีครับพยายามจะเก็บให้ได้ในยกนี้ของกุมารทองแต่ขุนหาญเล็กไม่ยอมครับพี่หมิง
ไม่เดินไม่ได้แล้วนะขุนหาญเล็กเพราะว่าขาขวานี่ทำท่าจะเดี้ยงด้วย อะไรๆจะเกิดก็ให้มันเกิดแล้วต้องเดินต้องเดินต้องบุกแล้วนะครับ
พี่เลี้ยงนวดขาให้แล้วครับขาหายเจ็บหรือยังหายเจ็บแล้วครับเดินแล้ว ถ้าถอยในกุมารทองได้ใจเตะขาอย่างเดียวตอนนี้เดินแล้วครับใช้ความสูงความยาวให้เป็นประโยชน์
เดินเดินแล้วต้องตีได้ครับแต่ว่าทางด้านของกุมารทองลงเอวเลยครับให้ขุนหาญเล็กตีลำบาก
อู้ไว้ก่อนอู้ไว้ก่อน ชน ยกสองนี่ ยกที่แล้วนี่เสียแล้วนะครับมาดูยกนี้จะแก้ได้ด้วยโอ้ไปแล้วไปแล้วนะครับ โอ้ดูไม่รอดแล้วนะครับ โอ้กรรมการนับ
นับแล้วนับถึง10ไหมเอาแค่ 8 อีกจอก
ยัง
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับพอแล้วฮะ ไม่ไหว
โอ้โหอย่างนี้นี่2ช็อตไหมพี่หมิง
มัน
นับแล้วก็น็อกเลย
นับแล้วมัน
ก็เป็นการชนะแบบ TKO นะอย่างนี้ครับเป็น
ที
TKO ไม่ใช่ KO
ยังไงก็มอบอยู่แล้วยังไงก็มอบอยู่แล้วโตโยต้าเคมอเตอร์เนี่ยยังไงต้องจ่ายอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องจ่าย
ครับเป็นนั้นว่ากุมารทองจิตเบื้องนนท์ครับค่ายจิตเบื้องนนท์ชนะไปเป็นคนที่2เลยกุมารทองจิตเบื้องนนท์เป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ
พี่